มาคราวนี้มาลองนะครับเดี๋ยวนี้มาทีไรมาทีละ3คันทุกทีเลยนะครับก็คันนี้เป็นคันใหม่แล้วเพราะว่านั้นลูกค้าเขาโอเคแล้วความเร็วที่เขาทักผมมาเพราะมันเป็น GPS ไงนะครับวันนี้เป็นคันใหม่คันหนึ่งนะครับก็มีติด ตั้งอะไรเพิ่มนิดหน่อยแต่คันนี้มันเป็นกล่อง7280นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับตัว72โวลต์นะครับเป็นรอบนี้คือแบตมาใหม่เป็น20แอมป์เดี๋ยวผมจะไปลองดูดิว่า20แอมป์เนี่ยมันวิ่งขึ้นไหมนะครับถ้าวิ่งขึ้นเนี่ยโหร้องเลยปกตินี่15แอมป์มันวิ่งอยู่ประมาณสักที่เราทำอยู่ก็น่าจะคร่าวๆเลยประมาณ80นะครับส่วนคันนี้เป็นแบต30แอมป์เลย นะครับเยอะมาก30แอมป์เนี่ยวิ่ง โอ้โหประมาณ 5-60 โลนี่คือวิ่งได้แน่นอนนะครับรถก็ของเดิมที่ผม test ไปนั้นก็ประมาณ70นะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนกล่องไป EM50 นะครับก็น่าจะวิ่งขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องรถเรื่องแก้ไขผมก็แก้ไขเรื่องไฟหน้าอะไรให้แล้วแล้วสวิตช์ต่างๆแก้ให้แล้วแล้วก็เปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่นะครับเพราะเรือนไมล์เก่านี่ใช้ไม่ได้นะครับจบ นะครับส่วนคันนี้น่าเป็นรถมาจากใต้นะครับ ผมว่าคันนี้นี่อาจจะ วิ่งอยู่พื้นๆ80นะครับเพราะว่ายังเป็นแบตล็อตของ15แอมป์อยู่นะครับจริงๆผมจะเปลี่ยนเป็น20แอมป์นั่นแหละแต่ว่าพอดีเหลือลูกสุดท้ายนะลูกค้าเขาไม่ต้องจ่ายแพงนะก็เลยเอาตัวนี้ก่อนเลยนะตัว15แอมป์นะครับอ้าวขับโดยพี่เสือเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ยะ นี่ พี่เสือเรานี่สุดยอด เดี๋ยวผมต้องสปอนเซอร์ทั้งรองเท้าทั้งชุดเกราะนะ เงี้ยวเอาคันไหนก่อนพี่เสือชอบคันไหน
คันใหญ่ก่อนเลย
เฮ้ยโยคันใหญ่ก่อนเลย มันดูดีอะเวลาเนี้ย นี่อากาศเย็นๆสบายโพเพโพเพนะ6 โมงฮะ นี่คาราบาวก็มีรถอยู่ถือว่ามีรถ พอขับออกไปอันนี้คือไม่ต้องยกล้ออันนี้คือไม่ต้องยกล้อนะพี่เสือ วางเฟอร์รารี่มา รถนี้มันสวยมากจังเลย รถก็ ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันบางคนอาจจะกลับเลิกงานนะครับ ไหลๆไปขาไปขากลับมาไหลๆผ่านมาเลย อ๋อ คันนี้นี่มีปัญหาเรื่องยางนิดหน่อยนะครับเพราะว่ายางมันผมดูแล้วปัญหาก็คือยางมันเหมือนมันจะบวมๆ นะครับมันก็จะมีแบบสั่นๆดึกๆๆเล็กน้อยนะผมแก้ปัญหาไม่หายเนี่ยผมพยายามจะหาซื้อยางใหม่ให้เขาอยู่นะครับเพราะว่ายางมันค่อนข้างจะแฝงมากเลยนะครับ มีรถพอสมควรนะ ส่วนตัวแล้วนะครับที่ผมเปลี่ยนกล่องเป็น EM50 เนี่ยผมเทียบกับกล่องเดิมจริงๆ ก็ดีกว่ากล่องเดิมประมาณ 30% ถ้าถามว่าคุ้มค่ากับการเปลี่ยนไหมอาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าตัวไมค์เดิมอ่ะมันไม่รับกับไมค์ใหม่ผมและไมค์เดิมเขาเสียไปที่ผมเปลี่ยนแล้วผมจะได้ใช้ระบบไมค์ได้ครบถ้วนเพราะว่าไมค์มันแสดงผลทั้งโวลต์ทั้งเกียร์ นะครับแล้วก็ทั้งแรงดันไฟทุกอย่างเลยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ นะครับมีครบ ทุกฟังก์ชันนะครับ แต่ความเร็วเนี่ยคือก็อาจจะเพิ่มมาสัก10เป็น80หรือ80ฝ่าบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะขึ้นอยู่ที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยผมใช้ BMS ก็ปล่อยกระแสได้อยู่ประมาณ150 แอมป์ สบายๆนะแต่มัน20 เซลล์มันไม่ใช่21 เซลล์นะ21 เซลล์นี่คือ ปลายแมลงดีกว่าแน่นอนนะครับปลายแมลงดีกว่าแน่นอน นะครับส่วนตัวรถน่ะ ที่คิดไว้ก็รถตัวนี้มันกับตัวแรกที่ผมเคยโมนะ โอ้ตัวนี้ขี่สบายนิ่มนวบนาบมากเลยฮะ มาแล้วใช่เปล่า มาแล้วใช่เปล่า ใช่ไหม โอ้โห ตอนมาเป็นรถไฟฟ้าตอนไปเป็นรถไฟฟ้ากลับมาเป็นรถเครื่องว้าวไม่ใช่อ๋อ เอาแล้วเว้ย คันนี้ต้องใช่แน่นอนครับ ดูจากพื้นฐานความเร็วโอ้โหเสียง โอ้ย เสียงไม่ใช่แล้ว เสียงมันได้ว่ะเสียงมันฟิลมากอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าเสียงมัน น่าจะมีประมาณ80นะจากผมฟังเสียงนะครับ น่าจะมี80แน่เลย อันนี้มี80แน่เลยนะ ผมว่าพี่เสือเขาจะชอบขับรถมากกว่าให้ทำงานอื่นนี่ไม่ค่อยทำเลยพอขับรถปุ๊บนี่พี่ไปยังอ่ะไปยังชอบจริงๆเลยเนี่ย แต่คันนี้ยกล้อไม่ได้นะมันหนักไปหน่อย ถ้าเบานี่คือยกล้อได้สบายเลยนะฮะ
จับยกไม่ไหวเลย
นี่ไปดูไปชมรถตัว ฟูยู่นะสวยผมชอบนะตัวนี้ผมว่าสีตัวนี้มันเด่นสุดแล้ว รถตัวฟูยู่สีตัวอื่นมันก็แบบ ทึบๆอ่ะยังไม่โดนยังไม่สเปคมากเท่าไหร่ นะครับส่วนฟูยู่อีกตัวหนึ่ง ทรงมาแลดูแข็งแรงดี นะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวบางที ตอนนี้เหมือนแบบว่าเรื่องยางกฎหมายมันจะออกคุมมันต้องเป็นยางไทยมกหมดเลยนะครับเพื่อแบบเรื่องทั้งกับประสานมิตรเลยทุกคนตอนนี้ยางก็เลยกลายเป็นยางไทยใหม่ปรับปรุงใหม่หมดเลย มีเท่าไหร่ โอ้86เลยเหรอ มันจะเลี้ยวยากหน่อยใช่ไหม ล้อหลังมันสั่นอยู่ไหม ไม่สั่นเลยใช่ไหม พี่ปรับมาหน่อยมันน่าจะดีเพราะตอนแรกที่พี่ขี่วันแรกมันจะมีสั่นดึกๆๆอยู่หน่อยๆเอง เอาไปดูคันแรกนี้เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย87เกือบ90ก็ถือว่าวิ่งว่ะ นี่แรงดันไฟอยู่แต่นี้มัน จะเป็นมองไม่เห็นว่ะกล้องไม่โฟกัสเลย มันจะเป็น
ต้องบังแสง
บางแสงจริง ไหมไม่เป็นไรอันนี้ผ่านไปก่อน มา คันดำต่อ ไปครับเป็นคันดำ นะครับฝูยู่ตัว X3 นะอันนี้เป็นแบต15 แอมป์ก่อนเพราะว่าตอนนี้คือแบต15 แอมป์ในลูกสุดท้ายอยู่รถคันนี้แล้วนะครับ728อันนี้เป็น EM 50 15 แอมป์นะครับน่าจะมี80 นิดๆนะไปเปรียบเทียบกันดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงไปพี่เสือ เย็นแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกัน เปรียบเทียบไว้เผื่อใครอยากจะโมรถนะครับ ต้นทุนการโมก็อยู่รวมๆแล้วก็น่าจะมีหมื่นนิดๆนะครับ กล่องโวทอยมันจะดีอย่างหนึ่งเราสามารถเลือกฟังก์ชันการขับรถ มันเป็นการจูนที่เพื่อการเข้าใจระหว่างแบตเตอรี่ล้อรถน้ำหนักรถคนขับทุกอย่างนะครับมันคือเราสามารถ เลือกจูนฟังก์ชันได้หมดเลย อ๋อ เงียบดีครับเสียงเงียบดี เสียงเงียบมากเลย มันเย็นแล้วรถมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวรอพี่เสือตีกลับมาก่อน คือตอนนี้ต้องบอกว่ากล่องที่ใช้เยอะที่สุดที่มันเป็นพระเอกเลยที่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นน้องๆใช้อยู่ที่หลายๆคนใช้อยู่ที่ผมใช้ด้วยนะก็น่าจะเป็น EM50 แต่มันจะมีข้อเสียเรื่องไมล์วัดรอบอย่างเดียวกับตัวเบรกนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเลือกใช้แล้ว ก็จักรยานมันถ้าคนจูนเป็นอ่ะ EM50 มันยังไงมันก็ work แต่ถ้ามันเกิดเป็นตัว 7280เรืออะไรก็ตามหรือ 72130 อะไรก็ตามนะตัวนั้นมันสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้งานผมว่าถ้าเข้ามาแรกๆคือใช้ตัวนี้มันก็โอ้ ดีอ่ะผมก็บอกว่าดีนะน่าใช้ ครับ โอ้พี่เสือมาแล้วกำลังวนออกมา ทิ้งระยะหน่อยรถเนี่ยไม่กล้าขับเร็วเพราะนึกว่าเราเป็นกล้องจับความเร็วแต่จริงๆเราไม่ใช่ นะชะลอกันใหญ่เลย พี่เสือก็ไม่กล้าขับมากไม่กล้าแซง ไม่กล้าแซงพี่เสือบอกไม่กล้าแซงเว้ย ไม่กล้าแซงเว้ย
เหมือนมันล็อกรอบเลย
อ้าวแสดงว่า กดไอ้นี่ผิดเลยดิเรื่องเกียร์
เกียร์สามพี่
มันเป็นไง
มันดึงตอนแรกดึงพักหนึ่งแล้วมันก็ตืดลงช้าลง
ยกล้อตั้งขาตั้งคู่บิดลอยเลย นั่นแหละ บิดสับเกียร์ไปเลย เสียงอย่างนี้รอบไม่เท่าไหร่รอบประมาณสัก ถ้าอย่างนี้วิ่งได้ประมาณสัก60ได้
เกียร์นี่ไม่ได้ทำเลย
งั้นแสดงว่ารุ่นนี้ก็ต้องเปลี่ยนมือเร่งอีก ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องกลับไปแก้ไขนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นที่มือบิดเพราะตอนนี้ผมเจอรถหลายคันแล้วมือบิดมีปัญหา นะครับเพราะว่าอะไรผมเจอปัญหาอย่างแรกนะครับถ้าบางคนรู้สึกว่ารถมันบิดแล้วมันช้าหรือผิดปกติให้ลองดูว่าสายกาวของมือเร่งอ่ะมันไปรวมกับสายกาวอื่นหรือเปล่าถ้าไปรวมกับสายกาวอื่นๆเนี่ยมันทำให้บิดได้ไม่สุด
ใช่เลย4-2อยู่
เสียบเกียร์2ไว้ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คือผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้ผมเจอปัญหารถหลายคันแล้วนะครับคือเราต้องแยกสายกาว มือเร่งออกมาเพราะมือเร่งมี3สายแต่ตอนนี้ต้องแยกออกมา1สายนะครับคันนี้ก็เลยเดี๋ยวกลับไปแก้ไขไม่เป็นไรนะครับยังมีเวลากันอยู่นะครับไปลองคันนี้เลย คันนี้สุดๆเลยไปคันนี้เราไปดู คันใหม่แล้ว วันนั้นเราได้86 87ลูกค้าโอเคอันนั้นผมส่งครับเดี๋ยวไปดูคันนี้กันนะครับ เป็น20แอมป์เลย ระวังโขกหัวนะ <laughs> อ๋อกำลังโล่งเลย กำลังโล่งเลย ไปอ่ะ
ยังไง
อ้าว
แล้ว
แต่ เดียว ปลั๊กไม่แน่นเปล่าดันปลั๊กเลยดิแต่ก่อนเราขึ้นรถยังลองอยู่นะ สำหรับคัน chopper นะครับวันนี้ก็ทำคลิปคัน chopper คันเดียวนะเพราะว่าคันอื่นใน2คันนี้ผมเอามา test นะครับเลยไม่ได้ทำคลิปต่อนะคัน chopper ก็จาก70ตอนนี้ก็วิ่ง80กว่าเลยนะก็คือว่าโอเค85 86นะก็ โอเคแล้วแหละลูกค้าเขาไม่ได้ต้องการความเร็วขนาดนั้นแต่หาว่าผมลองขับแล้วความเร็วขนาดนี้ก็ขับได้แหละแต่ว่ามันอาจจะเลี้ยวยากหน่อยเพราะยางหน้ามันใหญ่นะแต่ตอนแรกเนี่ยผมกำลังจะแก้ปัญหาเรื่องยางมันบวมแต่มันบวมเป็นบางจุดเหมือนมันขึ้นขอบไม่เข้าที่นะครับแต่ว่าน่าจะไม่ได้ไม่มีความสามารถเพราะว่าล้อไอ้พวกนี้มัน balance ไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีมอเตอร์อยู่ข้างในตัวล้อด้วยมันไม่สามารถ balance ได้ผมก็ไม่รู้จะหาวิธี balance มันยังไงนะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาหนึ่งนะครับถ้ายิ่งล้อเล็ก มันอาจจะยิ่งแบบแฝงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีเครื่องมือที่เอาไว้ balance ล้อพวก hub motor ได้นะแต่ผมไม่รู้นะถ้าใครมีก็ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องด้วยนะครับเผื่อจะได้เอาไว้คุยกันนะครับผมจะได้เฮ้ยมีล้ออย่างนี้ด้วยเดี๋ยวจะลองหาทำ balance ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ